คำเตือน บุคลิกลักษณะของพิธีกรรายการปลาช่อนลุยสวน เป็นเพียงการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 7 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
ชีวิตมันต้องมีเรื่องรกมันต้องมีเรื่องรักมันต้องมีอกหักมันต้องมีวกวนมันต้องมีซุกซนเล่นกลเล่นเกมเล่นแชร์เล่นหวยเล่นมวยเล่นด้วยอารมณ์อะไรตามใจเธอได้ทั้งนั้น ชีวิตมันต้องมีเปื้อนดินมันต้องมีเปื้อนโคลนมันต้องมีลื่นลมมันต้องมีดูดนมมันต้องเลียลูกอมมันต้องกินผัดพริกลูกชิ้นลูกชิดกินคิสปี้คีดอะไรลุยไปตามใจเธอใฝ่เธอฝัน ใส่รองเท้าบูทให้กับปลาช่อนปล่อยมันเร่ร่อนเข้าในพลึกไพรแล้วรอมันคืนกลับมาเป็นปลาที่รสชาติแซ่บหลายปลาช่อนลุยไปสบายทั้งนั้นเปรี้ยวเผ็ดเค็มฟันไม่ว่าที่ไหนระริกระรีกระสิกกระสีทั่วฟ้าเมืองไทยครบรสหมดไหนปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บปลาปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บ ปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนลุยสวน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ สยามเซเลบคลินิก สวยเซเลบที่ซีคอนสแควร์ ชั้น 3 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ปลาช่อนลุยสวน เราไปลุยกันที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ที่มาที่นี่เพราะว่าเขาขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงมีกิจกรรมมากมายให้แต่งแต่งหญิงนุ้ยและเก่งเกิน ได้สนุกสนานกันครับ และเนื่องจากที่นี่เป็นชุมชนเก่า ถนนหนทางเลยคับแคบมากครับ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เลยต้องนั่งรถซาเล้งที่มีบริการอยู่ในตลาดทุกคน แต่สิ่งแรกที่น่าประทับใจที่สุดก็คือ ไม่ว่าผ่านไปตรงไหน ผู้คนในชุมชนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมิตรกันทุกบ้านเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชม
ไอศครีมนมสดค่ะ
อันนี้เป็นไอศครีมนมสดที่ชาวบ้านตำบลปากน้ำประแสเขาทำเองนะ
ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อด้วยฮะเขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อย
อร่อยมาก
แล้วบ้านเขาหามากๆแบรนด์อะไร
ยี่ห้อแบรนด์ดังๆแพ้ฉันว่า ถ้าใครอยากจะมาชิมมาทานไอศครีมนมสดได้เลยนี่ที่ปากน้ำประแสนะไอศครีมเบเกอรี่บ้านครูเขาก็จะมีขนมเบเกอรี่เปิดมานานแล้วด้วยเป็น signature ของที่นี่อีกอย่าง
เบเกอรี่บ้าน แล้วเขาบอกใช่แล้วเขาบอก
ท่านผู้ชมครับ พอดีว่าที่ตำบลปากน้ำประแสนี่นะครับเขาจัดกีฬาชุมชนกัน ท่าทางจะสนุกเชียวครับ เราแวะไปดูกันสักหน่อยดีกว่า แต่ผมว่านะ ก่อนอื่นเราไปทักทายเจ้าของบ้านกันก่อนดีกว่าครับ
ก็กราบเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่สนใจมาท่องเที่ยวในตำบลปากน้ำประแสของเราก็ได้นะครับโดยเฉพาะธรรมชาติของตำบลปากน้ำประแสเนี่ยได้สร้างสรรค์ไว้เยอะนะครับเช่นทุ่งโป่งทองการเพาะพันธุ์เต่าแล้วก็การปลูกป่าชายเลนของเรานะครับซึ่งโดยเฉพาะโฮมสเตย์นะครับของเรานะครับซึ่งมีมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยอันดับหนึ่งของประเทศนะครับก็กราบเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวในตำบลปากน้ำประแสของเราได้เลยโดยเฉพาะอาหารทะเลนะครับอุดมสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็มีราคาไม่แพงนะครับก็กราบเรียนเชิญทุกท่าน
แต่ว่า
นะ ตอนนี้
แต่งเรา
อีกแล้วครับท่านหายอีกแล้ว
หายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ไปไหนนักหนานะ
หายไปเลยค่ะ
ชีวิตเธอวุ่นวายมากเว่นเวอร์
แวบตลอด
ตลอดตื่นสายน้ำไม่อาบกินเยอะฟันไม่แปรงนอนเกาตูดนอนกลนทุกสิ่งอย่าง
อ้าวสลับไม่ได้
นะคุณ นั่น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 
เอ้ามานู่นล่ะค่ะ
คุณผู้ชม มาแล้ว
ดูสิคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูค่ะ
ตลอด <laughs> หายตลอด
ทำไปเพื่ออะไรคะ
คือพี่หนุ่ยบางที
อ้าวดู แย่งคาถาน้องเขาด้วยค่ะคุณผู้ชม
นั่นไง คืองี้แต่งเนี่ยเขาบางทีเราก็สงสารเขาเป็นปมด้อยคือเขามีความฝันตั้งแต่เด็กๆชีวิตเขาเขาฝันมาตลอดว่าเขาอยากจะเป็นดรัมเมเยอร์อยากจะเป็นคนถือป้ายแต่ไม่มีโอกาสบางทีเราเข้าใจเขานะบางทีแต่แบบนี้
เลยได้โอกาสแบบนี้
เลยเป็นแบบนั้น น่ะเป็นไงดูมันทำ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ดูสภาพดูสภาพ
ว่าจะทำไปทำไม
หนุย สงสารพ่อสงสารแม่เกิดมามีลูกแบบนี้เป็นหนูนะหนูเอาขี้เถ้ายัดปากตัวเองตั้งแต่เด็กแล้ว ดูมัน ทำไปได้ยังไง
นะ น่าสมเพชค่ะ
อย่าไปดูเลยพี่อ้วกจะอ้วก
เราไปหาอะไรดีๆชมกันดีกว่าค่ะอย่าชมอย่างนี้เลยค่ะ
อย่าไปดูเลย ตุ๊ดเร็ว
ไป
อีวาด
หยุดหยุดด่าได้แล้วด่าฉันด้วย
ผิดเพศ
สวัสดีค่ะ สถานสงเคราะห์ใช่ไหมคะ ช่วยมารับคนแถวนี้หน่อยค่ะ ข้อหาทำอะไรไม่ดูหนังหน้าตัวเองค่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้ไปทำทำไม
ก็อยากเป็นดรัมเมเยอร์อ่ะ
ได้ไม่เยอะแล้วทำไมแล้วมันใช่หน้าที่ไหมอ่ะมันใช่หน้าที่เราไหม
แล้วได้อะไรได้อะไรคะ
เคยดูรายการหรือเปล่าอ่ะที่เขาไปเยี่ยมโรงเรียนอ่ะแล้วก็ให้ทำกิจกรรมกับการโรงเรียนอ่ะก็อยากเป็นมั่งอ่ะอยากย้อนมั่งอ่ะ
เฮ้ย มันเสียเวลาคนอื่นแล้วเราดูสภาพเราทำไมเยอะเลยหุ่นอย่างกับ คางคกขึ้นไฟอย่างนี้
สมัยเด็กๆเคยทำอยู่แค่อย่างเดียวคือถือป้ายอย่างเดียวอ่ะก็ผู้ชายมันห่วงนี่
ไม่ใช่ไม่หวงไปทำไม
ห่วงทำไม
ฮะหวงไปทำไม
มันห่วงมันบอกกลัวจะสูญพันธุ์ มันก็เลยไม่ให้ทำแต่พยายามทำทุกอย่างดีแล้ว
หัวเหอใส่อะไรฮะทำอะไรทำเพื่อถ้าพ่อแม่รู้จะเป็นยังไงเวลาทำอะไรคิดถึงพ่อแม่เราบ้างไหมใจพ่อแม่ ฮะต้นตระกูลเราอะ รู้ว่าเราต้นตระกูลเราก็มาสูงส่งเราทำตัวอย่างนี้ได้ยังไงอะ
เคยปะ
อย่าทำอย่างนี้วันหลังก็มีโอกาสอะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องมาสร้างภาพไม่มีใครเห็นใจ
เอาเลยค่ะ
หยุดทำนิสัยแบบนี้สักทีนึง
พอเถอะ
จัดเต็มค่ะจัดเต็ม
พอเถอะ คือพยายามทำทุกอย่างแต่ว่าไม่ขอลง detail อีกแล้วค่ะ พอละพอกันที
ไม่ต้องมาร้อง
มึงยังไม่จบกันอีกเหรอ ไม่พอใจเหรอสิ่งที่ทำไปทั้งหมดอ่ะ เต็มที่อ่ะเพื่อรายการอ่ะเพื่อรายการ เคยเตรียมกันมาบ้างไหม มาก็สาย คิวก็ไม่ค่อยว่าง กล่องก็ไม่มี คุยโทรศัพท์ที่ครึ่งชั่วโมง
ด่าตัวเองหมดเลยนี่คะ
ด่าเพื่อแหละ นัดกองวันศุกร์มาวันเสาร์มาทำไม เห็นไหมต้องหาอีคอสตูมข้างหลังเนี่ยมาแทน รู้จักบ้างไหมคำว่า manage อะ manage concentrate กับงาน
คุณผู้ชมคะดิฉันไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะเพราะว่าดิฉัน <laughs> โอ๊ย
ชีวิตมันต้องมีเรื่องรกมันต้องมีเรื่องรักมันต้องมีอกหักมันต้องมีวกวน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ ว้าว 300 บาท IPL ลดฝ้ากระสิว และออกซิเจนแมสเพิ่มความชุ่มชื้น ที่สยามเซเลบคลินิกซีคอนสแควร์ชั้น 3 สวัสดีครับ พบกับผมนิวสันทัศน์นะฮะกับช่วงกิจกรรมดีๆครับในรายการปลาช่อนลุยสวนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะฮะกับงานแถลงข่าว โครงการประกวดภาพถ่ายอนุรักษ์ธรรมชาติ สัตว์มีค่าป่ามีคุณนะครับ ก็จัดมาอย่างยาวนานครับ ปีนี้เป็นปีที่ 18 แล้วประจำปี 2555 นั่นเองครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้คนไทย ร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผ่านภาพถ่าย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และถ้วยประธานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พร้อมเงินรางวัลทุนการศึกษา และสิทธิท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศ ผู้สนใจสามารถส่งภาพถ่ายได้ในระดับบุคคลทั่วไป และระดับนักเรียนนิสิตนักศึกษา ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนศกนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.trueplookpanya.com ครับผมและนี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางรายการปลาช่อนลุยสวนเล็งเห็นนะฮะแล้วก็นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกทีนึงนะครับพบกับกิจกรรมดีๆได้ใหม่ครั้งหน้าฮะครั้งนี้สวัสดีครับเมื่อย
แล้วนะกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาถึงที่นี่เนาะ
ครับ
หอยขาวขึ้นชื่อรือชามากตำบลปากน้ำประแสเนี่ยอยากให้มาลองกับกิจกรรมนี้ดู
หอยขาว
ครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับกิจกรรมการคลาดหอยขาวในวันนี้ จะ ได้หอยขาวทั้งหมดกี่ตัว
เอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะกิจกรรมที่ปากน้ำประแสนี่เขาบอกว่าต้องคราดหอยขาวครับสนุกมากลองเลยแล้วกันครับ
พี่ฝ้ายจ๋าวิธีการคราดหอยขาวที่ถูกวิธีต้องทำยังไงหลังจากเรามีอุปกรณ์ตัวคราดเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีอุปกรณ์เป็นคราดเหล็กอย่างเงี้ยนะคะ
คราดเหล็กจ้ะ
ขาสอดเข้าไปสอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
หลังจากนั้นเสร็จแล้ว
ดันถอยหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ถอยหลัง แล้วถ้าเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีหอยอะคะคุณพี่
มันจะกระทบเสียงดังอะค่ะ
ดังก็
ใช่ค่ะ
โอ้จริงๆด้วยจริงๆด้วยคุณผู้ชม
โอ้ฉันเจอแล้วนะ
นี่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 
อุ้ยฝ้ายจ๋า
ค่ะ
มาคาดหอยเนี่ยเคยเจอทองเจอเงินเจอขุมทรัพย์ของโจรสลัดบ้างไหม
คือขุมทรัพย์ของเราอะค่ะ
ใช่
เนี่ยแหละค่ะ
ขุมทรัพย์ของเราคือหอยขาวนี่แหละค่ะ
พี่ฝ้าย5 4 3พี่ฝ้ายเห็นหน้าปะ พี่ฝ้ายตอบซะฉันดูชั่วไปเลยอะ
ออกไปหน่อย
โอ๊ย ตีหัว อะไรอะ
แม่วิธีการคราดหอยขาวก็ง่ายเหลือเกินครับแค่ถือคราดแล้วเดินถอยหลังเราก็สามารถเก็บผลผลิตจากทะเลได้ นี่แหละครับขุมทรัพย์ที่อยู่ในดินในน้ำบ้านเราไม่ใช่หีบสมบัติเหมือนในหนังแต่เป็นอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์ดังคำว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนั่นเองครับ และการคราดหอยขาวไปขายก็เป็นหนึ่งในอาชีพของชาวบ้านตำบลปากน้ำประแสซึ่งถ้านักท่องเที่ยวอย่างเราๆอยากลองคราดดูบ้างก็มีอยู่ในแพ็กเกจท่องเที่ยวที่นี่ครับ แต่ถ้ามีอะไรสงสัยทางเทศบาลตำบลปากน้ำประแสยินดีช่วยเหลือท่านด้วยความเต็มใจครับ
นี่คือผลผลิต นี่คือหอยที่เราหาได้
หอย
นี่คือหอยที่เรามาหาได้ทั้งหมดในวันนี้เนาะ
ดูชอบหอยใหญ่นะคะ
ทำไมจ๊ะ
หาหอยได้ตัวใหญ่
ก็ฉันเอาแต่หอยตัวใหญ่ๆหอยตัวเล็กๆฉันก็ปล่อยไปพี่ฝ้ายบอกว่าราคามันจะแตกต่างกันถ้าหอยสีขาวเนี่ยจะได้ราคาดี
ใช่ค่ะ
ถ้าหอยสี
อะไรก็แล้วแต่
ช้ำเลือดช้ำหนองแล้ว
ถ้าแบบ
ช้ำเลือดช้ำหนอง
50ขึ้นไป
ฮะเอ้าแพงกว่า
ใช่ค่ะ
ตกลงว่าสี
เมื่อกี้อันนี้20อันนี้50มันต่าง
งั้นฉันก็หาอย่างนี้แล้วล่ะ
เนื้อ
อย่างนี้เนื้อเขาจะหวาน
อ๋อเนื้อมันจะหวานเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเราจะมีอีกหนึ่งกรรมวิธีหลังจากที่คลาดหอยขาวเสร็จแล้วเราจะอีกมีหนึ่งฝ่ายที่จะมานั่งเพ้นสีหอย ได้มูลค่าจาก20 บาทเป็น
แต่ง
50 บาทส่วนต่างอยู่ที่30แต่ค่าสีนี่กระป๋องละพัน
หลอกลวง
หลอกลวงอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ฝ้ายมากๆเลยเนาะที่สำหรับความรู้คำแนะนำในการวิถีชีวิตการหาหอยขาวการคลาดหอยขาวนั่นเองเอาเป็นว่าวันนี้กิจกรรมดีๆที่นี่ที่ตำบลปากน้ำประแสถ้าใครอยากมาลองทำหรือว่ามาลองหามาช้อนหอยมาคลาดหอยขาวก็เรียนเชิญได้เลยเนาะจังหวัดระยองของเรานี่เองไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะ
ชีวิตมันต้องมีเรื่องรกมันต้องมีเรื่องรักมันต้องมีอกหักมันต้องมีวกวน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ โปรแกรมร้อยไหม ยกกระชับที่สยามเซเลบคลินิกซีคอนสแควร์ชั้น 3
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ไหน
นี่เลย
วัดตะเคียนงาม
วัดตะเคียนทอง
กับ วัดตะเคียนงามถูกแล้ว
วัดตะเคียน
โอ
แล้ว
งาม
เคงั้นถูกต้อง
ก็ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองซึ่งเขาบอกว่าต้นเจ้าแม่
โดนอีกแล้วครับ
ต้นตะเคียนทองต้นนี้อยู่มาแล้วมากกว่า500 ปี
มากกว่า500 ปี
ใช่ด้านหลังเราใหญ่โตมาก
แล้วก็ ใหญ่มากซึ่งวันนี้เราก็
ใหญ่มาก มีโอกาสเนาะได้
มีโอกาสมาสัก
สักกา
มา
การะท่านแล้วเขาบอกว่า
ระ ใช่
ที่นี่ขออะไรแล้วจะสำเร็จ
ใช่แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ยังมีความเชื่ออยู่นะคะว่า
เนาะ
ว่า
ทางด้านนี้จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
ครับ
อีกต้นหนึ่งต้นนู้นจะเป็นเจ้าพ่อตะเคียนแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งที่อยู่หลังเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้ค่ะก็จะเป็น
พอ นั่นคืออะไร
เป็นอีกกิ่งหนึ่งที
กิ่งที่ลุที่หักลง่มาจากต้นเจ้าแม่ตะเคียน
หักซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อประมาณ 2 ปีที่ผ่าน
2 ปี
ใช
มาและก็ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้ว
่
ทำไมเราขอเรียบร้อยแล้ว
เข้าไปเรียบร้อยสักการะแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่โฮมสเตย์กันดีกว่า
ใช่แล้ว
เนาะอากาศเวลาตอนนี้ก็
นะ
6 โมงเย็นกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วไปเดินไปเดินโฮมสเตย์
ไปที่โฮมสเตย์กันเลยค่ะ
เราไปยังไงอะ
เดินลูก
เดินอีกแล้วเหรอ ยังไงเราก็ต้องเดินไป
เดินไปเดิน
ใช่
ไม่มีรถ
ไป
แต่ว่าแต่ที่โฮมสเตย์เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราทานกันหรือเปล่า
ไม่มีอะไรมารับเลย
แน่นอน
โอ๊ยไปไหนคะ ตรงนี้แหละค่ะโอ๊ยถึงไหนแล้วคะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ย
มันไม่ตามมาใช่ไหม
ไม่ตามมาค่ะ
ไม่ตามมาไม่เป็นไรไม่ตามมาไม่เป็นไรตอนนี้
ไม่ตามมา
ไม่มา
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็วิ่งมาเนาะแล้วก็มาอยู่กันที่นี่เลยบ้านริมน้ำโฮมสเตย์ป้าพอง
ป้าพอง
ป้าพอง
ใช่
นะ
ตามมาตามมาตามมาเราถึงมาถึงปากน้ำประแสของป้าพองนี่เลย
ป้าพองสวัสดีค่ะ
ป้าพองสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่โฮมสเตย์ป้า
สวย
อ่ะ
พองแล้วก็วิ่งมาเหนื่อยทั้งวันป้าพองขาแต่งหิวมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้เลย
แต่หิวมาก
ได้เลยป้าผ่องนี่เตรียมอะไรทำอะไรไว้ให้เราทานบ้าง
น้ำพริกกะปิมันเนี่ย
วันนี้มี น้ำพริกกะปิ
น้ำ พริกกะปิ
มีอะไรอีกได้
นี่น้ำพริกกะปิทำมาจากอะไรคุณรู้ไหม
ทำมาจากกะปิ
ทำมาจากหอยปะ
หน้าตาแบบ
น้องโง่เนาะ
หน้าตานางโง่อยู่แล้วก็ยังโง่อีกครับเพราะว่า
ทำมาจากอะไรฮะ
ทำมาจากกุ้งค่ะ
ทำมาจากกุ้งซึ่งเรียกว่ากุ้ง
ทำมาจากกุ้ง
ตัว
กุ้งเคย
เคยตัวเคย
เป็นลูกกุ้งค่ะตัวใสๆ
โอ
ทำไมไม่ป้าไม่เรียกลูกกุ้งอะคะ
้
หนูรักป้า
ไม่ต้องให้มันกินแล้วไม่ต้องให้มันกินแล้วป้าให้นำไปส่งคน
หนูรักป้า ทึ่งมากเลยคุณผู้ชมจ๋าตอนนี้คืออย่างที่บอกไว้ป้าผ่องเนี่ยอยู่ในบริเวณบ้านเลยดีกว่าแล้วออกมาตักเคย
อ่ะ
ใช
ใช่
่
ไม่
ยกยอขึ้นมาปุ๊บได้
ยก ใช่แล้ว
ยกเลยนะ
เคย
เดี๋ยวยกเลยนี่โอ้
ดู
โอ้โห
โห ซึ่งเห็นป้าบอกว่าวันนี้มันยังน้อยกุ้งตัวนี้หลายๆคนในประเทศญี่ปุ่นคุณเขาบริโภคกันสดๆเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าย
กินได้
กินจริงเหรอ
เป็นไง ดีดเลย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 
เดี๋ยว
เคยสดเนี่ยนะ ป้าเดี๋ยวป้าไปล้างให้สะอาดแยกเป็นเฉพาะเคยสดๆล้วนๆเลยนะ
อืม
จ้ะ
ใช้เวลาหมักอีก2 วัน
อืม
และวิธีทำนะ เคย1 กิโล ต่อเกลือ1 ขีด
อือหือ
อืม
1 กิโล
แล้วพอป้าหมักไปแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ
นี่
อื
เนี่
ม
เป็นอย่างนี้นะดูนะ
อันนี้ยังกินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้อันเนี้ย2 คืน
2 คืนแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ป้าจะตากแล้ว
อ๋อตากให้มันแห้ง
พอตาก พอแห้งเสร็จแล้วทำไงต่อ
ประมาณ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงแล้วป้าจะมาตำแล้วนะ
ยังไม่เกิน
แล้วเป็นแบบนี้อีกประมาณ2 เดือนอ่ะ
2 เดือนค่ะคุณป้า
ป้าจะเอาไปตากอีกทีนึง
ไปตากอีกทีหนึ่ง
ใช้เวลาตากอีกประมาณ8 ชั่วโมง
อีก8 ชั่วโมง
นะอีก8 ชั่วโมงที่จะแห้งแล้วนะ
ค่ะ
พอแห้งแล้วจะอยากรู้ไหมพอแห้งแล้วออกมาเป็นอะไร
ทำอะไรต่ออีกครับ
เป็นยังไงคะ
ตามมาเลย
ป้าเอาตาม
เอาตามไปตาม
ตามมาเลยค่ะ
ตามมา
ตามตามตาม
รายการตามไปดูค่ะ
มาเลยค่ะเป็นกะปิที่ละเอียดยิบอย่างนี้สมบูรณ์แบบ
นี่คือเป็นกะปิแล้วนะ เนี่ยที่สมบูรณ์แล้วที่สมบูรณ์แล้ว
เบ็ดเสร็จแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่คุณป้ากี่เดือนกี่ปีเบ็ดเสร็จรวมๆกัน
ถึง อันนี้ชนปีพอดี
ชนปีพอดี
1 ปี
1 ปี
ชนปีพอดี
อุ้ย
คุณผู้ชม ตัวเคยเมื่อสักครู่ที่เราตักเนี่ยปีหน้าเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ได้ไม่ถึงขีดเลย
เดี๋ยวแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าเคยตัวนี้ฉันตัก
ฉันรีมาร์กเอาไว้ ฉันทำ
ต่อไปครับเราได้แล้วเดี๋ยววันนี้ทำอะไรให้ทานนะคุณป้า
เดี๋ยวทำน้ำพริกกะปิให้ทานเลยค่ะ
ทำน้ำพริกกะปิเลย
เลิศป้าจะตักกะปิตัวนี้ไปทำเลยไหม
ตักให้เลย
เลิศ
โอ้โห
ค่ะ
ตรงนี้แหละ
ไปเลยค่ะนะ
เลิศ
ผ่านจะตำน้ำพริกแล้วนะ
จ้า
อ่าไปเลย
ต้นเลยนะ
เริ่มต้นเลยจ้าป้าจ๋า
ทำอะไรป้าป้าใส่กระเทียมให้ก่อนนะ
ป้าใส่กระเทียม
ใส่เยอะไหม
กระเทียมนะคะ
ก็พอสมควร
ทำ ตำละเอียดไหมจ๊ะ
ตำไปเถอะได้บอก
โอ้
มาไปเถอะ รู้เรื่อง
เจ็บตรงนี้
รู้เรื่องนะคะ
ตำไปเถอะเดี๋ยวบอก
ตามไปเถอะเดี๋ยวบอกเองแต่ใครไม่เล่น
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้
ค่ะ
ได้แล้วพอ
แล้วใส่กะปิมาเลยกะปิที่ป้าจะ
หมดเลยไหมจ๊ะ
กะปิก่อนเลย
หมดเลยค่ะ
ประมาณ
หมดเลยนะคะ
หมดเลย
2 ช้อนโต๊ะ
70 มิลลิกรัม
เป็นรายการเลยนะ
หลังจากนั้นนะคะคุณป้าใส่อะไรต่อคะ
อ๋อช่วยไล่กระเทียมให้ลงกะปินะคะ
ช่วยไล่กระเทียมไล่
ไล่กระเทียม
ไป
สิไล่
ไล่เนี่ยลงนั่น
ไม่ใช่
ออนไลน์
ลงไม่งั้นมันจะไป
ไล่มัน
พอแล้วค่ะเนี่ยพริก
พอค่ะหลังจากนั้นปุ๊บ เผ็ดหรือเปล่าคะ
พอสมควร
เผ็ดมากปิดตาค่ะคุณผู้ชม มันจะกระเด็น ผู้กำกับตาสู้ตาย
ใส่น้ำตาลมา2 ช้อน
ป้ากินหวานนะ
มือน้ำพริกกะปิตรงรสเนี่ย
ป้าใช้ใจทำใช้เยอะไหมคะเยอะเหมือนกันเนาะ
จ้า ใส่ใจไปพอ
โอ้โห
โอ้
แซ่บเวอร์
คนไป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 
โอ้ยเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่ดู
คนข้างๆลงเหมือนกันแล้วคนที่สาก
คนข้างๆ
โอ้ยเป็นไหมเนี่ย
แล้วคนที่สากลงด้วย
อ๋อ
โอ้ตายใครเขาจะเอาเป็นลูกสะใภ้เนี่ยแบบเนี้ย
ตรงอย่างนั้น
หลังจากนั้นแล้วเสร็จแล้วหรือยัง
เอาลิ้นแตะชิมหน่อย
เอาลิ้นลงไปเลยไม่ใช่
ลิ้นแตะชิม
ไม่ใช่ค่ะ
แซ่บมาก
มะเขือพวงกดหน่อยไหม
นี่เอามาเขือพวงหน่อยครับป้า
ขอมะเขือพวงหน่อยค่ะเดี๋ยวป้าหยิบไปเดี๋ยวป้าหยิบกด
โอ้นั่นแหละค่ะ
กดเลยค่ะ
กดเฉยๆกดเฉยๆ
บุเนาะ
บุบอ่ะบุบอ่ะ
บุ
บุบ
แน่ใจนะว่ารสชาติดีแล้วนะให้เป็นคนให้ชิม
ป้าชิมป้าชิมนะป้า
แน่นอน
อ่อนเปรี้ยว
อ่อนเปรี้ยวเหรอป้าอ่ะ
อ่อนเปรี้ยว
นี่แน่นอนเนี่ย
อ๋อวิธีการบีบของป้าเป็น
แน่ใจนะว่าเปรี้ยว เอาใส่ถ้วย
เอาใส่ถ้วยไหนถ้วย
ได้แล้วได้
สาธิตตักผัดขิงต่อ
กรุบกรีบ
นั่นแหละ
โอ้เลิศมาก
เรียบร้อย
คุณผู้ชมจ๋า หลังจากที่เราทำน้ำพริกกะปิเสร็จ
อุ้ยหมดหมด
อร่อยมาก
คุณผู้ชม
แสงสุภาพ
ป้าจ๋า
จ๋า
กินกำลังจะอิ่มแล้วเรากำลังจะนอนหลับบ้านไหนๆมาถึงนี่ทั้งทีเนาะโฮมสเตย์ป้าผ่องป้ารบกวนพาไปดูห้อง
ได้ค่ะ
ดูโฮมสเตย์หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวให้ป้านำไปเลยดีกว่าจ้ะ
ได้ ไปทางนี้นะ
ป้าแต่ว่ามาอยู่ระยองเนี่ยสงสัยอย่างหนึ่ง
ทำไมจ๊ะ
เขาบอกว่าทำไมเลยคนเวลาภาษาพูดระยองน่ะทำไมมันต้องฮีหรือว่าฮีไม่เข้าใจ
เป็นม้าปะคะ
อ๋อคำนี้ก็จะพูดอย่างนี้ว่าไหนลองพูดใหม่ฮิ
อ๋อ
พูดเพี้ยนไปแล้วพูดใหม่ลองใหม่ลองใหม่อย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคำจะต้องลงฮีทุกคำ
ใหม่ทุกคำค่ะ
ทุกคำ
ค่ะ
อะไร อย่างนี้ได้ไหมอะไร อะไร
อ๋อลองพูดไหมเมื่อกี้พูดไหมวาง
คุณไหม
ว่าไงฮี
เราก็เลยสงสัย
ป้าถามนิดนึงเรื่องโฮมสเตย์ทั้งหมดเนี่ยป้าพักได้ประมาณกี่คนเอ่ย
อ๋อรับได้เต็มที่นะ
เต็มที่เลยนะ
100ปากก็เคยรับมาแล้วเพราะแบ่งสองบ้าน
โอ้ย 100คน
ในแบ่งสองบ้าน
นี่เลยก็คือเห็นบอกป้า
อันนี้คือบันไดขึ้นชั้นบนค่ะ
ชั้นบนพักได้กี่ห้องจ๊ะ
พักได้4ห้องค่ะ
อย่างที่บอกไปตรงนี้คือโฮมสเตย์ของป้าผ่องเนี่ยซึ่งเป็นโฮมสเตย์จริงๆ เป็นการนอนกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็อยู่ในเจ้าของบ้านก็ทำกับข้าว ให้ได้ทานกันอยากจะถามถึงราคานิดนึงป้าผ่องว่าที่นี่ป้าคิดเป็นยังไงสมมติมากัน10 คนคิดเป็นห้องคิดเป็นคนคิดเป็นหัวหรือว่าคิดอะไรยังไง
อ๋อป้าคิดเป็นหัวค่ะ
คิดเป็นหัว
หัวละเท่าไหร่คะ
หัวละ350พร้อมอาหารเช้า
350
350พร้อมอาหารเช้าไม่แพง
เช้าด้วยนะ
ทำลักษณะโฮมสเตย์อย่างเงี้ยรายได้ดีไหม
เวลาได้มันก็ได้เวลาไม่มีแขกก็
ไม่มี
ไม่มีแขกเรียกได้ว่าทำด้วยความที่โอเคไม่ให้มันสูญเสียไปไม่ให้มันเหงาแล้วก็มีกิจกรรมในชุมชนกิจกรรมกับโอเคครอบครัวรวมถึงได้รู้จักญาติสนิทมิตรสหายหน้าใหม่ซึ่งเนี่ยอย่างเรามาเนี่ยเราก็รู้สึกว่านับถือป้าแล้วเนาะอยากไปศึกษาหาข้อมูลหาความรู้จากที่นั่นหรือว่าก่อนจะมาอยากจะมาพักมาพร้อมกับกิจกรรมแปลกๆอย่างพวกเรา
แปลกๆด้วยนะ
แปลกๆจริงๆเอ้าหลายคนไม่เคยเนาะ
ใช่
มาพบกิจกรรมแปลกๆไม่ว่าจะเป็นช้อนเคยหรือว่าทำน้ำพริกหรือป้าคอยดูแล take care พวกเราอย่างนี้หรือว่า มานอนกับเพื่อนๆหมู่คณะกับอีกหนึ่งอรรถรสอีกแบบแนะนำที่นี่เลยจ้าบ้านป้าผ่องโฮมสเตย์นั่นเองสำหรับวันนี้ขอบคุณป้าผ่องมากๆ
ขอบคุณค่ะ